มาตรงนี้นะครับย่อหน้าสุดท้ายของหัวข้อนะครับ คอนเดนเซอร์มันต้อง บรรจุ สารทำความเย็นซึ่งมันมี แรงดันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมัน มีปริมาตรเกินค่าที่กำหนดไว้เนี่ย มันก็จะต้องเข้าข้อกำหนดของ มาตรฐานพวกนี้นะครับเนี่ย Pressure Vessel Directive หรือว่า มาตรฐาน อี เอ็น สามเจ็ดแปด อะไรพวกนี้นะครับ ผู้ผลิตเนี่ย จะต้อง รู้นะครับผู้ผลิตจะต้องตระหนักถึงข้อกำหนดพวกนี้นะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาจำหน่ายเนี่ยก็จะต้อง ติดตั้ง ติดตั้งอุปกรณ์อย่างถูกต้องนะครับ โอเคก็ อันนี้ผมยังไม่เคยดูเหมือนกันพวกมาตรฐานพวกนี้ แต่คิดว่ามีอยู่ประเด็นสองประเด็นที่เขาน่าจะพูดถึงในมาตรฐานพวกนี้นะครับในแง่ของที่มันเป็น pressure vessel เนี่ย เช่น ตอนที่เขาสร้างเขาอาจจะต้อง ตอนที่เขาสร้างเขาจะต้องทดสอบ แรงดันนะครับ ก็คือต้องมีการอัดน้ำแล้วก็เทสความดัน สองเท่าอะไรเงี้ยนะครับค้างเป็นเวลาไม่แน่ใจยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย ก็จะต้องไม่รั่วอย่างเงี้ยครับความดันจะต้องไม่ตกอย่างเงี้ยเวลาเขาทดสอบก็คือ เขาจะปิดทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็ติดตั้ง pressure gauge ไว้ แล้วก็อัดน้ำให้ได้ความดันสองเท่าของความดันใช้งานอย่างเงี้ยแล้วก็รอยี่สิบสี่ชั่วโมง ความดันจะต้องไม่ตกเงี้ยก็เป็นอันยืนยันว่า pressure vessel อ่ะมัน มันไม่รั่วอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ถ้าความดันสูงกว่าค่าที่กำหนด บางครั้งจะต้องมีพวก pressure relief valve อ่ะก็คือ เป็นวาล์วแรงดันถ้าเกิด แรงดันมันสูงเกินค่าที่กำหนดเนี่ยไอ้วาล์ว pressure relief ตัวนี้ไอ้วาล์วคลายแรงดันตัวนี้มันก็จะต้องเปิดออกแล้วก็ ปล่อยแรงดันข้างในให้ออกมาได้ไม่งั้นเดี๋ยว pressure vessel มันระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เดาเดานะครับเดาว่ามาตรฐานพวกนี้น่าจะเป็นเรื่อง ความปลอดภัยของพวก pressure vessel นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอันจบหัวข้อ หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ